พลพรรคนักปรุง
มีคุกกี้สูตรหนึ่งนะครับซึ่งมาจากร้านดังที่นิวยอร์กร้านชื่อเลเวียงนะครับคุกกี้ของเขาเนี่ยจะชิ้นค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือว่าข้างนอกเนี่ยมันจะ crunchy มันจะกรอบมาก แต่พอหักปุ๊บข้างในมันฉ่ำมาก แล้วก็เนื้อยังแบบสีข้นๆอยู่เลยนะครับวันนี้เราจะทำคุกกี้สูตรนั้นนะครับเนื้อก็เป็นรสชาติช็อกโกแลตแล้วยังมีช็อกโกแลตสอดแทรกอยู่ข้างในด้วยครับโอ้พูดแล้วอร่อยแต่ทำออกมาก็ใกล้เคียงเขาทีเดียวครับ ในการทำคุกกี้สูตรนี้นะครับใช้เครื่องหน่อยก็ได้นะฮะใส่เนยลงไปนะฮะในโถผสมนะครับน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะเอาไปตีให้เข้ากันซะก่อนระหว่างที่ตีนะครับผมไข่ไก่2ฟองเราตอกเตรียมไว้เลยครับสำหรับของแห้งนะครับในวันนี้เราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับแป้งข้าวโพดนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีเบกกิ้งโซดาแล้วเราก็มีเกลือส่วนประกอบที่เหลือนะฮะก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีผงโกโก้ซึ่งวันนี้พลใช้ผงโกโก้คุณภาพของทิวลิปนะครับตัวนี้ฮะเป็นผงโกโก้สีเข้มนะครับต้องบอกเลยว่าเขาผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกานะครับนอกจากนั้นก็จะมีช็อกโกแลตชิพนะครับซึ่งเป็นช็อกโกแลตชิพเม็ดใหญ่เดี๋ยวเราจะเอาไว้โปะหน้าคุกกี้แต่ในเนื้อคุกกี้เนี่ยครับเราต้องการให้มันมีอะไรแบบเป็นช็อกโกแลตกระจายอยู่ทั่วๆนะครับวันนี้พลเลือกใช้เป็นช็อกโกแลต compound ซึ่งปกติคุณผู้ชมจะเห็นว่าผมใช้ช็อกโกแลต compound แบบที่เป็นบล็อกใหญ่ๆของทิวลิปนะครับเขามีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะอันนี้จะเป็นรุ่นที่มาลักษณะเป็นเหรียญก็คือว่าทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเหมาะกับคนที่ชอบทำขนมเยอะๆนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเหรียญมาลักษณะนี้เวลาละลายก็ละลายง่ายแต่วันนี้พลจะตีเข้าไปกับเนื้อคุกกี้เลยให้เขากระจายอยู่ทั่วๆนะครับเวลาที่ เราอบเสร็จเนี่ยครับแล้วบีออกมาเราจะเห็นว่าเขาแทรกอยู่ตามเนื้อคุกกี้นะครับพลลดความเร็วนิดหนึ่งครับ เราก็จะเริ่มใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับใส่ไข่ทีละฟองครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ฟองต่อไปได้เลยครับ พอส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับใส่ของแห้งทั้งหมดครับรวมถึงผงโกโก้ด้วยครับหลังจากนั้นก็ตีเบาๆนะครับให้ส่วนประกอบเข้ากันดีครับ เนื้อคุกกี้เข้ากันดีแล้วนะครับเสร็จแล้วผมก็จะใส่ช็อกโกแลต compound ที่เป็นเหรียญๆเนี่ยครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตีต่อให้เขากระจายทั่วๆครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับเดี๋ยวพลจะชั่งน้ำหนักแล้วก็จะหาร8ครับน้ำหนักทั้งหมดนะครับ 1,200 กรัมนะครับเท่ากับว่าคุกกี้ของเราเนี่ยนะครับ1ชิ้นเนี่ยนะฮะจะมีน้ำหนักอยู่ที่150 กรัมนะครับ นี่นะครับเรามีช็อกโกแลตชิพผมก็จะโรยโปะหน้าไว้ประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็วางเอาไว้ก่อน เราจะได้คุกกี้โดที่ก้อนใหญ่มากนะครับ150 กรัม เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปแช่ตู้เย็นนะครับเป็นเวลา 15-20 นาที ซึ่งระหว่างนี้เราอุ่นเตาอบไว้ได้เลยครับที่ 200 องศาเซลเซียส โปรแกรมพัดลมครับ เอาละครับ หลังจากที่เราแช่เย็นแล้วนะครับ เป็นเวลา 15 นาทีนะครับ เราก็เอาคุกกี้ของเราเนี่ยครับมาวางบนถาดได้เลย เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลย ใช้เวลาแค่ 12 นาทีเท่านั้นนะครับ หอมช็อกโกแลตไปทั้งครัวเลยครับ ว้าว น่ารับประทานไหมฮะ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาออกจากเตาอบเนี่ยนะครับ เรายังไม่สามารถนำขึ้นมาพักบนตะแกรงได้นะครับ เราจะทิ้งเขาไว้บนถาดอบเนี่ยครับ ให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องเลยอีก 20 นาทีครับ หลังจากที่เราพักบนถาดให้เย็นนะฮะ นี่ครับ ออกมาอย่างง่ายดาย แม้ว่าเราจะใช้เวลาอบแค่ 12 นาทีนะครับ ก็สามารถสุกได้ ทีนี้เราลองมาดูด้านในกันดีกว่าครับ นะฮะ เห็นไหมครับ ช็อกโกแลต compound ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เวลาที่เราบีออกมาเนี่ยยังเยิ้มๆฉ่ำๆอยู่เลยครับ